สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยผมรู้สึกแปลกๆอย่างหนึ่งก็คือ เอ๊ะในห้องมันมีแต่ตัวเริ่มต้นเต็มไปหมดเลยนี่มันผู้เล่นใหม่เหรอเนี่ย พอดีมาห้องทั่วไปครับ ปกติเนี่ยผมจะเล่นห้องทั่วไปก่อนจะไปลง rank นะเพื่อที่ warm นะฮะ แล้วก็ทดสอบโปรแกรมอัดวิดีโอด้วยครับ บางทีมันเออยิ่งตอนอัปเดต driver อัปเดต Windows นี่คือแบบบางทีมันเปลี่ยนอะไรบางอย่างไปแล้วคืออัดแล้วไม่ได้คลิป อัดแล้วไม่มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นบ่อยๆ ก็เลยมา warm ห้องปกติสักรอบหนึ่งฮะ แล้วก็ตอนนี้เราได้ไอเทมสามชิ้นแล้วครบแล้วนะครับ ตัวออกมาตัวสามบาทถ้าเซนหน้าแจ็คก็มานะครับโอเคมาลองดู augment ฮะ augment อันแรกก็ เอานี้ดีกว่าฮะไม่ต้องเก็บดอกเบี้ยนะครับคือดอกเบี้ยเนี่ยมันจะได้สามโกทุกรอบนะฮะคือไม่ต้องมานั่งเก็บดอกเบี้ยเลยเราก็แค่ลงเลเวลใช้เงินยังไงก็ได้ฮะแต่มีข้อเสียคือมันได้แค่สามโกนะครับปกติเราถ้าเก็บเองจะได้ถึงห้าโก เรื่องการเงินของเราตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงอีกต่อไปครับใช้เงินยังไงก็ได้แล้วฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับถึกทนฮะเปิดมาขั้นหนึ่งเลยนะตั้นสองดาวไอเทมไม่เก็บด้วยครับแปลกๆอยู่เหมือนกันนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ เอ ไอ หรือผู้เล่นใหม่แต่มันเยอะเหลือเกินนะในห้องนี้ก็เอาชัวร์ๆผู้เล่นปกติน่าจะมีสามคนนะฮะดูจากตัว Little Legend แล้วที่ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะอ่ะชนะไปฮะ แอสครับสองดาวฮะเลตันมาอีกตัวเลยครับอ่ะนี่ไงฮะเงินมาสามบาททุกรอบที่เราต่อสู้กับผู้เล่นนะฮะตอนนี้ลงเลตันไปดีกว่าได้ถึกทนสักขั้นหนึ่งครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยผมว่า มันแปดบาทพอดีนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราลงเลเวลแล้วกันนะครับเราไม่มีห่วงในเรื่องของการเงินอยู่ละไม่ต้องเก็บก็ได้ครับลงเลเวลไปหาตัวแพงเล่นกันดีกว่าฮะตอนนี้ก็เซนน่าไปก่อนครับเซนน่า LaserCorps รอบนี้ครับเจอกับทีมยังไม่มีสารฮะเซนน่าเราโดนดึงไปนะครับมี LaserCorps ช่วยนิดหน่อยถึกทนขั้นหนึ่งครับให้เลเนตันนะฮะก็หนึ่งดาวล้วนๆฮะไอเทมใส่มาแล้วไม่แน่ใจว่า เอ ไอ หรือเปล่า แล้วดูฮะขึ้นเวลสี่กันแบบพร้อมกันหมดเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงเลเวลถ้าปกติเขาจะลงเลเวลกันในช่วงหลังจากเลือก augment หรือไม่ก็เงินได้พออาจจะรอบต่อไปแต่อันนี้มันพร้อมใจกันเกินไปฮะสำหรับตัวเริ่มต้นนะ ถ้าเล่นตัวถูกก็ว่าไปอย่างอย่างซูเปอร์อย่างเงี้ยฮะก็พอเข้าใจอยู่ว่าเอออาจจะยังไม่ลงหาตัวสามดาวเป็นตัวหนึ่งบาทใช้ครับและดูไอเทมที่ เอ ไอ ใส่ฮะผมค่อนข้างชัวร์แล้วว่าใช่แน่ๆลูลูใส่กากอยกันเหรอ ว่าใช่แน่ๆเลย เอ ไอ นะฮะ เท่ากับว่าเรามีผู้เล่นจริงๆอยู่น่าจะสามคนนะฮะถ้าดูจาก Little Legend แล้วนะครับน่าจะเพียงเท่านี้ที่เหลือนี่คือ เอ ไอ น่าจะหมดเลยนะครับแปลกๆมากเลยอ่ะซึ่งไม่เคยเจอ เอ ไอ มาก่อนนะปกติผมเล่น ที เอฟ ที ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็เลยอ่ะมาแชร์ให้ดูมาแชร์ให้ดู อ่ะวันนี้เราสู้ เอ ไอ ได้ไหมลองดูกันฮะส่วนเงินไปเวลหกครับต้องการสิบหกซึ่งก็น่าจะได้อยู่นะอ่ะได้มาอีกสามบาทนะครับเพิ่งเด้งมาขายวายทิ้งไปฮะเอาไอเทมออกมาแล้วก็ไปเลเวลหกนะครับใส่อะไรก็ได้ ใส่โอดีกว่าฮะอาจจะไป Laser Corps ห้านะครับ เนี่ยครับมั่วไปหมดเลยฮะ เอ ไอ ผมว่าใช่แน่ๆฮะก็อาจจะเล่นเพียงแค่สามคนฮะที่เป็นผู้เล่น งั้นเดี๋ยววันนี้ลองหาอะไรแปลกๆเล่นดูฮะก็เดี๋ยวรอดู Augment Hero หน่อยแล้วกันฮะ Augment Champion ออกมาเป็นอะไรมองมาไว้ก็เซนน่าฮะเซนน่าไม่เคยเอามาแบกได้เลยท้ายเกมมันไม่ค่อยไหวเดี๋ยวลองดูว่าถ้า Augment มาช่วยเนี่ยจะได้เรื่องไหม รอบนี้ครับเจอกับดวงใจนะฮะแล้วก็มีเร่ง mana จากพลเรือนนะครับอันนี้น่าจะผู้เล่นนะซูเปอร์ยังไม่ได้เปิดผมเจอแลมมัสฮะเอาลงไปแทงครับต้องการตัวแนวหน้าฮะให้เซนน่าได้ยิงฟรีครับไอเทมก็เตรียมเตรียมไว้แล้วฮะแต่เดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์ก่อนนะฮะเผื่อมันจะเซอร์ไพรส์อีกเตรียมไว้ให้ใส่ไอเทมไว้ให้แล้วเดี๋ยวจะตัวไม่มาอะไรอย่างเงี้ย Augment ไม่มาช่วยเลยยังไม่กล้าใส่ครับขอดู Augment อันที่สองกันฮะว่าเป็นตัวเซนน่าไหมอ่ะรอบนี้ชนะไปฮะ เวลคอร์ดฮะอาริสตาดึงดึงมาไว้ก่อนครับยังไงเราก็ไม่ต้องเก็บดอกเบี้ยอยู่แล้วฮะไม่ต้องเก็บตังค์ ไอเทมฮะออกมาเป็นดาบครับก็ได้ใจแอนอยู่นะเข็มขัดครับ Sunfire Cape ครับสวยงามอยู่ ถุงมือฮะก็เปลี่ยนเป็น Last Whisper ได้เหมือนกันนะครับเรามีธนูก็เดี๋ยวต้องลองดูครับ อ่ะเดี๋ยวเราใส่ไอเทมให้กับแลมมัสไปเลยแล้วกันนะครับ Sunfire Cape ที่เหลือเดี๋ยวลองดูก่อนครับว่า Augment จะออกมาเป็นอะไรนะ ลงเวลยังไม่ได้ครับจะสุ่มก็ไม่รู้จะสุ่มทำไมนะครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ เอ ไอ ครับมีถึกทนน่าจะขั้นสองนะไม่น่าติดปัญหาอะไรนะครับ damage เขาเหมือนจะไม่มีครับมีแต่ถึกทนแล้ววายโชจินไม่แน่ใจ เอ ไอ ปักไอเทมไว้ก่อนหรือเปล่าชนะไปฮะ โอเคฮะ Augment ครับออกมาเป็นเซนน่าก็จริงนะแต่เซนน่ามอบพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ติดกันนะฮะอันนี้เหมือนจะ support ครับให้เพื่อนได้ด้วยฮะเดี๋ยวหาอะไรที่มันให้ตัวเองอย่างเดียวครับมันน่าจะมากกว่านี้นะอ่ะเซนน่าได้รับความเร็วกว่าโจมตี ยี่สิบเปอร์และโบนัส ยี่สิบเปอร์ทุกๆห้าวินาทีจัดไปครับผมไม่ต้องทำกุนซูก็ได้มั้งงี้เราได้ความเร็วจาก Augment แล้วนะฮะ ไอเทมฮะใส่เลยแล้วกันนะครับ Infinite Edge ครับ Giant Slayer ฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งผมอาจจะทำเป็น Last Whisper เน้น damage อย่างเดียวครับไม่ต้องเร็วเรามีความเร็วอยู่แล้วอ่ะไปที่เวลเจ็ดครับเน้นเน้นตัวแนวหน้านะฮะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะทำแม่นยำมาเร่ง damage รอบนี้ครับเจอกับนักดวลนะฮะโดนดึงไปก่อนเลยฮะเซนหน้าไม่ได้ยิงเลยครับยังไม่ได้ดู damage เลยฮะใส่ให้ขนาดนี้เป็นยังไงเรียบร้อยแตกไปแต่ฝั่งเขามีแต่หนึ่งดาวล้วนๆครับไอเทมกระจัดกระจายครับชนะไปฮะ ยาโซฮะมาอีกตัวหนึ่งโชแกตอีกสองตัวอ่ะเดี๋ยวหยิบมาไว้ก่อนนะเผื่อได้สองดาวก็ไปแทงฮะตอนนี้เวลเจ็ดเดี๋ยวผมสุ่มหาเซนน่าให้สองดาวแล้วก็เจอเป็นซิลเวอร์ครับเปิดแม่นยำได้ขั้นหนึ่งครับแทนนี่ด้วยกันนะฮะอาริซ่า อ่ะโชแกตสองดาวโอเคโอเคตอนแรกว่าจะไปสี่ถึกทนนะครับเผื่อเจอเซจูนี่แต่ยังไม่เจอกันเดี๋ยวก็โชแกตไปก่อนแล้วกันนะครับสี่ถึกทนอาจจะไม่เล่นก็ได้ฮะได้แค่เลือดครับแล้วก็วันนี้เราจะเน้นทางเซนน่าด้วยฮะก็ต้องเน้นแนวหน้าหน่อยฮะรอบนี้ครับเจอกับถึกทนฮะมีแจ็คยังไม่เปิด Mega Prime นะครับน่าจะเพิ่งทำเพราะว่าอักเบนมาช่วยไอเทมเป็นกุนซูครับเฮกเทคกันเบดฮะดูดูแล้วน่าจะผู้เล่นฮะอันนี้เหมือนจะไม่รอดเลยครับมาถึงแนวหลังแล้วฮะเราไม่มีฮิวเลยรอลุ้นอักเบนอีกอันหนึ่งเป็นฮิวนะฮะตอนนี้เซนน่าเราได้ damage ดีอยู่ครับฟรีอยู่มีแม่นยำขั้นหนึ่งฮะชนะไป ไอเทมครับอย่างที่คิดไว้คืออยากได้ธนูนะจะทำเป็น Last Whisper ฮะ แต่ไม่เหลือเลยครับตอนนี้ก็อ่ะน้ำตาก็ได้คิดไม่ออกเหมือนกันฮะว่าจะไปยังไงต่อเพราะว่ามันก็จะเป็น Hand of Justice ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะเผื่อว่าจะทำเป็นอย่างอื่นอ่ะรอบนี้แจ็คไขไปครับเอาโชแกตไปแท้งแทนฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาสุ่มหาเซนน่าให้สองดาวสักหน่อยครับแลมมัสครับอีกตัวหนึ่งยังไม่สองดาวเหมือนกันแลมมัสสองดาวสวยงามครับได้แนวหน้าหนาๆขึ้นมาหน่อย อ่ะหมดแล้วฮะตังแต่เราไม่ต้องเก็บก็ได้ฮะตังเพราะว่าเราจะได้สามบาททุกรอบซึ่งมันไม่มีดอกเบี้ยอยู่แล้วนะฮะเราก็สุ่มจนหมดเลยก็ได้ครับ แค่ต้องการเซนน่าสองดาวเอง <laughs> ผมจะได้ยิงยาวไปถึงเวลแปดได้ตอนนี้เนี่ยตัว damage เรายังไม่สองก็เยอะอยู่กันนะฮะมีสองดาวแค่ตัวแนวหน้าครับมันก็เลยต้องสุ่มหากันหน่อยฮะยาโซก็ยังไม่สองเลกตันก็ยังไม่สองรอบนี้ครับเจอกับถึกคนนะฮะก็เป็นลีซินสองตัวแจ็คสองตัว เอ ไอ แน่นอนชนะไปฮะ เรียบร้อยฮะเซนน่าสองดาวสักทีซามิล่าฮะซามิล่าก็เป็นแม่นยำนะครับเอามาแทนซินเวอร์ได้แล้วก็อาจจะไปสี่แม่นยำก็ได้นะ ตอนนี้เราก็ยิงยาวได้ละเราได้ damage สองดาวละแนวหน้าก็สองดาวครับก็น่าจะยาวได้ในระดับหนึ่งเลยครับไปถึงเวลแปดได้ครับรอบนี้ฮะเจอกับถึกทนนะฮะฟิตฟอร์จูนมันยืนหน้าเฉยเลยเมื่อกี้ชนะไปฮะ ตัดกันมาที่รอบคลิปเลยแล้วกันครับโอเคได้ธนูมาแล้วฮะได้ Last Whisper อย่างที่เราคิดไว้ส่วนที่เหลือยังไม่เก็บก็แล้วกันครับเดี๋ยวขอเคลียร์ตัวก่อน ซามิล่าฮะตัวที่สองครับอ่ะใส่เทมเลยแล้วกันนะครับ Last Whisper วัวอาริสตาน่าจะไม่ใช้นะเดี๋ยวเราลองเอาเนี่ยครับตัวแท้งเป็นตัวภัยคุกคามนะฮะ โอ้โหลูกทองมีแต่เงินร่ำรวยร่ำรวยแต่มันไม่มีดอกเบี้ยนะฮะเก็บดอกเบี้ยไม่ได้กลางๆเกมนี้คือถ้าคนอื่นเขาห้าสิบได้เราก็จะเสียเปรียบหน่อยนะฮะเพราะว่าเราเก็บดอกเบี้ยไม่ได้เลย เดี๋ยวรอเราเวลไปแปดก็แล้วกันครับขาดอีกสิบบาทครับก็รอบหนึ่งครับรอบนี้ครับเจอกับ Underground ครับมีดวงใจอยู่ขั้นหนึ่งอันนี้น่าจะผู้เล่นนะฮะไอเทมโซน่ามาตรงอยู่อาจจะติดเข็มขัดครับซึ่งเขาหยิบมาจากในวงล้อนะฮะก็เลยเปลี่ยนออกไม่ได้นอกจากจะทำไอเทมชิ้นอื่น อักเบนอันที่สามฮะอยากได้เลยฮิวฮิวหน่อยครับฮิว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 ไม่มีเลย และก็ไม่มีฮิวเหมือนเดิมนะครับอ่ะงั้นเอาเป็น target dummy ฮะได้มาสองตัวก็ล่อซื้อได้นิดหน่อยนะครับไป เซจูนี่ครับมาแล้วนะฮะอันนี้ก็ LaserCorps ครับตัวที่ห้าฮะแล้วเมื่อกี้ผมเผลอขาย <laughs> ซาวิล่าไปตัวหนึ่งลืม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 ตัวไป
From the pages of history and on to the bench.
แนวหน้าค่อนข้างเยอะครับก็ทำให้เซนน่าได้ตีฟรีครับรอบนี้ครับเจอกับถึกทนฮะ damage เหมือนจะไม่มีฮะ item กระจายกระจายกันเซนน่า skill ไปสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอยู่ครับอาจจะไม่ได้แรงมากมายนะฮะเพราะแม่นยำมันใช้เวลา แลมมัสฮะสองดาวสองตัวครับโอเคบีแวลสามฮะสงสัยไม่ได้ทำพวกคุ้มครองมาเป็นแนวหน้าแล้วฮะก็ใช้ไพ่คามฮะมาแท้งแทนนะครับอ่ะรอบนี้มีเป็นเซตครับเปิดนักดวลได้ขั้นหนึ่ง โอ้โหแลมมัสอีกแล้วจะสามดาวแล้วฮะแลมมัสเซจูนี่ฮะขาดบาทดึงขาดบาทดึงรอบนี้ชนะก็ได้ตังค์อยู่หรือถ้าเอาชัวร์ก็อาริซ่าฮะขายทิ้งได้ครับเราไม่ได้เล่นนะฮะก็อาจจะไปเจ็ด LaserCorps ก็ได้เก็บไว้ก่อนครับเผื่อโมดิไคเซอร์มาฮะรอบนี้ฮะเจอกับถึกทนนะครับก็จะมีมิสฟอร์จูนมาแล้วนะฮะเฮ้ยไกลสองดาวแล้วด้วยครับเอาวะ เอ ไอ แต่ item นี่ยังไม่เก็บเต็มเลยครับ ที่เหลือผมก็ขาดแต่ item แนวหน้าแล้วนะฮะ item ของเซนนาดีครบละ item แนวหน้าบ้างดีกว่า อ่ะไม่มีใครเอาไอ้นี่ฮะซินด้านะครับผมว่าผมได้ไอเดียคือซินด้าสายโยนอีกเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เก็บตัวที่เป็นทงเป็นแทงอะไรเก็บไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ซินด้าโยนฮะแล้วส่วน LaserCorps เนี่ยเอาจริงๆคือเราไม่ต้องไปเปิดก็ได้นะครับเพราะว่าเราเน้นทางเซนน่าฮะเซนน่าเอาก็เน้นทางแม่นยำนะครับอ่ะเดี๋ยวลองนี่ก่อนลองนี่ก่อนใช้ LaserCorps ห้าฮะแต่จะเอาโชแกตลงมาให้ซินด้าเนี่ยโยน รอบนี้ครับเจอกับซูเปอร์ฮะซูเปอร์แจ็คครับอันนี้เจอคนเล่นละคุณซูมาครับแจ็คให้เทคกันเบสเลือดอย่างเยอะและตีแรงจากซูเปอร์ด้วยนะฮะเซนน่าจะแบกไหวหรือเปล่าครับซินด้าโยนไปฮะได้ลามัสเพิ่มเติมมาอีกตัวหนึ่งครับเรียบร้อยฮะแจ็คยืนไม่ไหวครับชนะไป เลนตันครับเพิ่งจะสองดาวโอ้โหอย่างนานคือต้นเกมอ่ะ เอ ไอ เอาแบบตัวถึกทนเราไปเยอะมากฮะเลนตันคือไม่สองเลยอ่ะผมทำถ้วยม่วงให้ซินด้าฮะซินด้าได้ buff ให้กับเซนน่าฮะเซนน่าเนี่ยก็ถ้ามี เอ พี มันก็จะไปบวก damage ได้นิดหน่อยนะครับวันนี้เราเน้นทางเซนน่าอ่าเซนน่าอีกสองตัว ซามิล่าฮะยังไม่สองครับก่อนหน้านี้ขายทิ้งไปครับขายผิดนะฮะต้องหาใหม่ อืม ไม่ทันครับ ต้องเคลียร์ช่องฮะ เคลียร์ช่อง อ่ะ ผมอาจจะเล่นแม่นยำแค่ขั้นเดียว แล้วก็เน้นตัวแนวหน้านะครับ แจนนาก็น่าเล่นนะ แจนนาได้ ซี ซี เพิ่มขึ้นมาฮะ แล้วก็มอบมานาด้วยครับ มอบมานาก็ไป combo คู่กับซินด้าฮะ ซินด้าจะได้โยนตัวแท้งลงไป ให้เซนนาได้ยิงฟรีครับ รอบนี้ฮะ เจอกับดวงใจฮะ ก็เปลี่ยนตัวแบกเป็นโซลกะเรียบร้อยครับ บูมบัฟซีเวลกัตเลตแต่แนวหน้าเรายังอยู่ฮะ ลมัดยังไม่ตาย โอ้โห แตกพ่ายไปซะแล้ว อ่ะ ยังมีซามิล่าอยู่ฮะ เซนน่ายังไม่ตาย แล้วก็ชนะไปครับ โอเคครับ LaserCorps เนี่ย อาจจะเหลือแค่สองตัวนะฮะ ก็คือเลกตันกับเซจูนี่ฮะ ให้มันมีแค่ถึกทนนะครับ ก็จะได้แค่ขั้นเดียว ที่เหลือเราจะเล่นตัวแพงครับ ไม่งั้นก็อาจจะไปแม่นยำสี่ก็ได้ครับ แต่ต้องรออาเฟริออสมาก่อน ถ้าไม่มาก็เล่นขั้นเดียวฮะ ที่เหลือก็เล่นตัวแพงครับ อ่ะ ไอเทมฮะ จะให้ซินด้า ซินด้าของเราเน้น เอ พี ครับ เวลาโยนไปเนี่ยจะได้มีโล่เยอะๆนะฮะ ไป แล้วก็ไหนๆวันนี้เราเน้นทางเซนน่านะ ผมว่าผมจะสุ่มหาให้สามดาวนะครับ จะไม่ไปเวลเก้า เพราะว่าพอไปเวลเก้าปุ๊บ rate ตัวสามบาทมันจะ drop ลงไปฮะ ก็จะมีโอกาสเจอแลมมัสด้วยนะครับ ที่เป็นตัวสามบาทนะฮะ ส่วนรอบนี้ฮะเจอกับมิดฟอร์จูนสองดาวแล้วฮะ เป็น เอ ไอ ชนะไปฮะ ไคซาครับมาสองดาวไม่เล่นนะ ไม่ใช่ลาดตระเวนนะครับ เราเป็นแม่นยำ อ่ะ สุ่มกันหน่อย หาเซนน่าให้สามดาวเจอเป็นนูนูฮะ แทนยาโสได้ครับ ว่าจะออกอยู่เหมือนกันนะฮะ แหมเซตพอไม่เล่นนะมาเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยอยู่ในคลังรอขึ้นสองดาวไม่มาเนี่ยโอะมา <laughs> ตัวไหนขายทิ้งปุ๊บมาปั๊บทันทีโซอีก็มาซินด้ารอสองดาวกับเซนน่ากำลังจะสามครับรอบนี้ครับเจอกับเมกะพรามฮะเมกะพรามแจ็คตอนนี้ได้ไททันเพิ่มขึ้นมาฮะยืนได้มากขึ้นเลยครับอ่ะลองดูฮะจับโยนไปเป็นตัวเซนน่าเฉยแต่โยนไปนี่ได้โล่มาเกือบครึ่งหลอดอยู่นะฮะเน้นเน้นทาง เอ พี ให้กับซินด้าเวลาโยนไปจะได้ดีโล่เยอะๆรับ damage ได้นานๆครับซึ่งโล่เนี่ยเหมือนจะอยู่ได้นานมากเลยนะฮะจนกว่าจะโดนตีแล้วหายเนาะตอนนี้ฝั่งเราโดนตันไปหมดครับจับแลมมัสสองดาวโยนไปชนะไปฮะ โอเคเดี๋ยวมาสุ่มกันต่อครับจัดตำแหน่งกันใหม่ฮะเมื่อกี้นูนูไม่ได้ถ้วยม่วงครับ ลีโอน่าเก็บมาไว้ก่อนครับตัวไหนสองดาวก็เล่นตัวนั้นฮะตัวห้าบาทเล่นอะไรก็ได้ขอแค่สองดาวแล้วก็มีจันนามาจันนาแทนโชแกตแล้วกันครับโชแกตเหลือไว้แค่สองดาวตัวเดียวโอ้โหโชแกตโชแกตต้องไปแล้วแหละเพราะว่าแลมมัสจะสามนะครับอ่ะไม่เล่นก็ได้ฮะโชแกตเอาแลมมัสมาเสียดายอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ตอนนี้เหลือสามทีมสุดท้ายแล้วครับคิดว่าน่าจะเป็นผู้เล่นหมดเลยครับรอบนี้ฮะเจอกับดวงใจมีเป็น Underground อยู่ขั้นหนึ่งจันนา skill มาครับพัดพายุไปฮะและคลื่นของเออก่อนครับไม่ตรงเท่าไหร่ฮะรอดตัวไปแนวหน้าเราเริ่มจะหายหมดแล้วครับซินด้าจับเซนด้าโยนลงไปและซินด้าอีกคนหนึ่งก็จับแลมมัสหนึ่งดาวไปฮะไม่โดนเลยฮะไอตัวแลมมัสสองดาวชนะไปฮะ ไอเทมครับอยากได้ไอเทมแนวหน้าฮะแต่ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยได้เลือกคนสุดท้ายด้วยนะครับก็จะมีเป็น Statikk Shiv ฮะมาลดต้านเวทได้ตีเร็วให้กับซินด้าแล้วก็หายไปเอ่ออ่ะ Hextech ก็ได้ครับ เอ้ามันมีนี่ดีกว่า Bubble West มองไม่เห็น และมัดครับสามดาวฮะโอเค Hextech หยิบมาคือยังไม่รู้ให้ใครมันไม่มีตัวไหน skill บ่อยอ่ะเมื่อกี้นี่มองก็คือ Statikk Shiv อย่างเดียวพอมันหายปุ๊บมันเอ๋อเลยนะฮะอ่ะเซนน่าครับหาสามดาวไม่เจอส่วน Hextech กันเบดอืม นูนูก็ได้ฮะนูนูไถแล้วก็ทำ damage ส่งให้เพื่อนนะฮะแต่ mana เก้าสิบไม่แน่ใจว่าเกี่ยวไหม mana หรือว่าให้ละมัดดีในในสามดาวอ่ะจัดไปเห็นแค่สามดาวเนี่ย เผื่อว่าอยู่คนเดียวฮะจะได้ฮิวตัวเองได้ครับก็สามดาวด้วยนะฮะลองดูลองดูรอบนี้ครับเจอกับเมกะพามฮะเมกะพามแจ็คมาพร้อมกับซุปเปอร์ฮะทำให้แจ็คนี่จะโหดมากๆเลยครับได้เลือดอย่างเยอะฮะอ่ะซินด้าฮะจับเลียวน่าโยนไปฮะเลียวน่าได้โล่มาพอสมควรจันนา skill ซีซีครับพัดลอยขึ้นไปครับฝั่งโน้นละมัดก็ได้ฮิวเพื่อนหน่อยครับนิดนึงครับไม่เยอะมากมาย skill ไม่บ่อยแล้วก็ไม่ค่อยฮิวให้ตัวเองครับตัวเองเนี่ยเลือดเยอะกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยนี่ครับไปฮิวให้ตัว support บ้าง damage บ้างนะฮะก็เก็บแจ็คไปเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่สุดท้ายแล้วฮะไลเว่นสามดาวชนะไปฮะ หยิบตัวสามบาทมาฮะเดี๋ยวขอคอนเทนต์เซนน่าสามดาวหน่อยครับอยากรู้ว่ามันแบกได้ไหมนะขนาดวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นนะมีแต่ เอ ไอ ซะส่วนมากเลยมีคนเล่นอยู่สามคนนะครับแล้วก็สุ่มหาเซนน่าอีกสองตัวไม่เจอฮะโอ้แย่จัดแจ็คสามดาวไปเรียบร้อยแล้วฮะ และก็เจอเลยครับอ่ะลองดูฮะรอดไม่รอดครับเมื่อกี้ยังแบบกว่าจะเก็บได้นะตอนนี้สามดาวครับเลือดอย่างเยอะและดูนูดเข้าไปไถแทบจะไม่ได้ damage เท่าไหร่เลยครับตายไปแล้วฮะฝั่งเขาเหลือสามคนฮะแต่สามคนนี่คือตัวหนาๆสักสองตัวแล้วฮะสามดาวสองตัวแล้วมัดโดน skill แจ็คเข้าไปฮะ damage เวทยืนไม่ไหวนะฮะซินด้าจับจันนาโยนลงไปครับไม่มีอะไรพิเศษเลยครับเพราะว่าตัวแท้งในคลังสองดาวไม่มีแล้วครับ เข้าขั้นวิกฤตแล้วครับตีแจ็คไม่เข้า <laughs> อ่ะไอเทมฮะไอเทมแท้งดีๆก็ไม่ค่อยมีเอาเป็นถ้วยม่วงแล้วกันฮะสองอัน stack เข้าไปฮะให้ซินด้าฮะได้โล่เพิ่มขึ้นมาฮะเวลาโยนนะครับแล้วก็เซนด้าก็จะได้ damage ขึ้นมาเหมือนกันนะครับสุ่มหาเซนด้าอีกสองตัวไม่เจอฮะเจอซามิล่าโอ้โหคนเล่นก็ไม่มีนะดวงเราไม่ค่อยดีเหมือนเขาเลยฮะตัว damage เราไม่สามเลยอ่ะรอบนี้ครับเจอกับทีมตัวแพงแล้วเนี่ยโมเดไคเซอร์สองดาวสองตัวครับโอ้โหฟิตเติลก็สองดาวเสาโมเดไคเซอร์มาครับ และก็มาอีกครั้งหนึ่งด้วยครับแนวหน้าผมหายหมดเกลี้ยงฮะซินน่าจับโยนอีกตัวมาอึ๊บ <laughs> ได้ซินด้าตัวใหม่มาฮะซินด้าตัวใหม่เอาจับลีโอน่าโยนไปครับโอเค เอ้ยเกือบแพ้โอ้โหดีแล้วที่เก็บไป เริ่มจะสู้ใครไม่ได้แล้วฮะเซนหน้าตัวสามบาทก็ตามสภาพนะครับ รอบนี้ฮะเจอกับแจ็คเวกพามครับมีซูเปอร์ด้วยฮะซูเปอร์แจ็คดูเลือดเนี่ยอย่างเยอะเลยฮะอันนี้ผมเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยครับลองโยกดูครับเผื่อจะดีขึ้นและเซจูนี่ฝั่งเรา stun ไปครับจันนาก็ลอยครับเหมือนจะไม่ค่อยได้ damage เท่าไหร่ฮะเลือดเขาเยอะมากๆเลยครับอ่ะลีโอน่า skill มาฮะอันนี้ได้ true damage หน่อยครับเก็บไปได้ฮะโอเค ฝั่งเราเหลือเยอะนะและมีเติมเรื่อยๆฮะซินด้าจับเติมให้เรื่อยๆครับนูนูก็ฟรีฮะรอบนี้ไถไปยาวๆครับอ่ะชนะไปฮะ
That's a win for the home team.
เซนน่าครับขาดอีกตัวหนึ่งซาบิล่าขายทิ้งไปแล้วกันฮะเราจะเน้นเซนน่าครับแจนนาสองดาวฮะโอเคสองดาวสักทีฮะตัวห้าบาทนะครับ
Keep an eye on
ยังคงชนะอยู่ไหมฮะลองดูกันครับเมื่อกี้จับแยกกันนิดหน่อยตอนนี้จับมารวมกันฮะเพื่อให้ได้ buff นะกันนาเราก็สองดาวครับได้ mana เพิ่มขึ้นมาฮะได้ ซี ซี เพิ่มขึ้นมาจาก หนึ่งจุดห้า วิเป็นสองวิฮะที่ stun นะครับอ่ะเหมือนจะได้อยู่ครับเหลือน้อยโอ้โห stun กันไปเต็มไปหมดแล้วเรียบร้อยแล้วมัดเราแตกครับตัวแท้งหลักของเราไม่มีใครหยุดแจ็คได้ฮะแจ็คโดน stun ไปแต่เลือดอย่างเยอะเลยฮะมาเติมเรื่อยๆก็ไม่ไหวครับกระจุกกันขนาดนี้ฮะโดนแจ็คฟาดตายฮะแพ้ไปครับ ไอเทมแนวหน้ามีแค่เสื้อธรรมดาเองอะว่าเอานี่ดีกว่าฮะติฟโกฟนะครับ ไม่อยากได้ธงอะมันวางยากครับแค่นี้ก็วางยากแล้ว <laughs> ติฟโกฟฮะให้นูนูไปแล้วกันนะครับ ไม่สวยเลยสุ่มมาไม่สวยเลยเป็นของแท้งซ้ำหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวลองดูฮะระหว่างนูนูกับลีโอน่าใครสองดาวก่อนก็นั่นแหละฮะเล่นตัวนั้นเจนนานี่ก็โผล่มารัวๆเซนนาอีกตัวก็ไม่ออกครับ อ่ะลองจัดตำแหน่งใหม่ฮะเอาแลมมัดไปหน้าสุดเลยฮะตอนนี้ไม่ต้องเอา buff ของเจนนาแล้วครับเอาแค่บางตัวพอแล้วฝั่งเขาหยิบเป็นธงนะครับก็ทำให้แจ็คเนี่ยฟาดได้เร็วมากขึ้นนะฮะไม่ได้ตัดตัวเลยกะเอามาใช้งานของเราเฉยๆและในตอนนี้ก็เหลือสามตัวครับเหมือนจะดูดีขึ้นหน่อยครับฝั่งเราเหลือเยอะนะครับซินด้าจับเติมให้เรื่อยๆนะฮะถ้าฆ่าแจ็คได้ก็จบนะแต่มันยังฆ่าไม่ได้ครับโอ้โหและแจ็คเริ่มฟาดเร็วแล้วฮะ stun ไปหนึ่งทีเก็บแจ็คเก็บแจ็คเก็บแจ็คเก็บไม่ได้อีกนิดนึงเรียบร้อยฮะ เซนน่าสามดาวผมว่าน่าจะพอได้นะตั้งความหวังกับเซนน่าไว้มากเลยครับแต่มันสุ่มไม่เจอฮะโอ้โห ดวงเนาะดวงสุ่มหาใครไม่ค่อยจะเจอเลยครับอ่ะรอบนี้ฮะย้ายตำแหน่งกันใหม่จับซาบิล่าไปคนเดียวฮะทางขวาเจนนาพายุ stun ไปครับพร้อมกับแลมมัส stun ต่อฮะและเซจูนี่ stun ต่อนี่ stun เยอะขนาดนี้แล้วครับแจ็คยังไม่ตาย <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงแล้วฮะต้องรอเซนน่าสามดาว damage จะดีขึ้นกว่านี้อีกนิดหนึ่งครับอาจจะช่วยได้ฮะต้องลองดูโอ้โหไม่ไหววะ ดูดูฮะสองดาวทีดิ <laughs> ถ้าสองดาวตัวห้าบาทมาน่าจะช่วยได้นะฮะอ่ะได้ที่ถอดมานะครับแล้วก็ไอเทมอืมเราอยากยืนอ่ะต้องยืนหน่อยก็ Dragon Claw นะครับให้กับแลมมัสนะกันเวทกัน skill ของแจ็คได้ครับน่าจะยืนได้อีกนิดหนึ่งนะฮะอ่ะลองสุ่ม
I am a robot, hear me roar.
ฟิดเดิลฟิดเดิลฟิดเดิลแทนใครไม่มีที่แล้วข้ามไปแล้วกัน
Roar.
เออสามดาวสักทีโอ้โหสุ่มตั้งนานต้องยังไงต้องให้แตกก่อนใช่ไหมอ๋อฝั่งนู้นก็สามดาวอีกตัวครับลีซินฮะแล้วเป็นซูเปอร์ด้วยครับยิ่งสามดาวเยอะยิ่งแรงครับอ่ะลองดูฮะเซนน่าเราไหวไหมเซนน่าจับลิวาน่าโยนไปครับโอเคเลยฮะลิวาน่าได้ skill ไปแต่โดนตีเลยครับเรียบร้อยฮะ skill ได้ไม่เท่าไหร่ฮะนูนูก็ยืนไม่ไหวครับแตกตามไปฮะเหลือแลมมัสฮะแลมมัสตอนนี้มี Dragon Claw ยืนได้นานขึ้นนะ skill มา heal ตัวเองไม่ไหวอยู่ดีอ่ะเติมเติมเติมและเติมเป็นซินด้าฮะซินด้าตัวนี้เติมไม่ทัน ตายไปซะก่อนครับแจ็คยังไงแจ็คตายแล้วครับโอ้โหกว่าจะตายเหลือสองตัวสุดท้ายเรียบร้อยฮะมอลไฟสองดาวทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้โหจบเลยนึกว่าไม่จบแล้วเนี่ยแต่เจ็ดขีดหนึ่งแล้วนะครับก็คือแพ้ได้เจ็บมากเลยนะฮะจบเลยครับอ่ะวันนี้แม้ว่าจะเล่นกับทีม เอ ไอ เยอะแยะเลยแต่ท้ายเกมนี้เดือดสุดๆเลยนะครับและผมก็ดันทำเซนน่าด้วยครับวันนี้เน้นทางเซนน่าฮะก็ถ้าเจอกับทีมปกติอาจจะแรงนะครับแต่พอเจอกับทีมที่บอกเลือดเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างแจ็คอย่างเงี้ยเซนน่ายิงเข้าทีเจ็ดร้อยสูงสุดประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย ก็เลย damage ช้าหน่อยครับแต่ถ้าเจอทีมที่แบบว่าตัวเยอะๆตัวเป็นกลุ่มแล้วโดนกันทั้งแถวอันนั้นน่าจะปั้นเซนน่าได้ดีนะฮะอันนี้ต้องมีซามิล่ามาช่วยครับซามิล่าได้มือฉกาจครับฆ่าทันทีฮะเมื่อ เอช พี ต่ำกว่ากำหนดนะครับก็ทำให้แจ็คเนี่ยบางทีตายทันทีเลยแม้ว่าจะเหลือ เอช พี เยอะก็ตามครับอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ